สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ ท่านมั่นใจและพอใจมากกว่าหรือที่จะไปจากร่างกายนี้และอาศัยอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ ห้า ข้อที่ หกถึงแปด ได้บอกว่า เพราะฉะนั้นเรามั่นใจอยู่เสมอ และรู้แล้วว่าขณะที่อาศัยอยู่ในร่างกายนี้ เราอยู่ห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าเราดำเนินโดยความเชื่อ ไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็น และเรามั่นใจและพอใจที่จะไปจากร่างกายนี้ และอาศัยอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่า แม้ความจริงของพระเจ้าจะบอกเราว่าทันทีที่เราบังเกิดใหม่ วิญญาณของเราได้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เลย สะอาดบริสุทธิ์เต็มด้วยสง่าราศีของพระเจ้า พระเจ้าพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในเรา เราได้นั่งอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นความจริงในโลกวิญญาณ ซึ่งเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว ทันทีที่เราเชื่อ แต่เนื่องจากตาเนื้อเรามองไม่เห็น มือเราสัมผัสไม่ได้ แต่เรารับรู้ในวิญญาณ เราจึงต้องใช้ความเชื่อนะครับ เชื่อตามที่พระเจ้าบอกเราในถ้อยคำของพระองค์ แน่นอนเมื่อเรารู้ความจริงเหล่านี้ ถ้าเลือกได้เราก็อยากกลับไปอยู่กับพระเจ้า ซึ่งดีกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ที่พระเจ้ายังให้เราอยู่บนโลกใบนี้ ก็เพื่อรับใช้พระองค์ สำแดงความรักของพระองค์ที่อยู่ภายในเราเรียบร้อยแล้วออกมา ประกาศฤทธานุภาพแห่งข่าวดีของพระเยซู ดำเนินชีวิตให้เป็นไปด้วยกันกับความจริงที่เราเป็นอยู่ มอบอวัยวะทุกส่วนในร่างกายให้พระเจ้าใช้ เปลี่ยนโปรแกรมความคิดเดิมที่เราเคยชิน มาเป็นโปรแกรมความคิดใหม่ตามถ้อยคำพระเจ้า แล้วบุคลิกลักษณะของเราก็จะถูกเปลี่ยนใหม่ เป็นเหมือนพระเจ้าพ่อของเรามากขึ้น ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ได้บอกว่า ในการได้เข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์นี้ ความรักอากาเป้แบบพระเจ้าจึงได้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ครบถ้วนในตัวเรา เราจึงมีความมั่นใจในวันพิพากษา ที่เรามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมก็เพราะชีวิตจิตวิญญาณที่เรามีขณะที่อยู่ในโลกนี้นั้น เป็นชีวิตจิตวิญญาณที่เหมือนกับชีวิตจิตวิญญาณของพระคริสต์ ไม่มีความกลัวในความรักอากาเป้แบบพระเจ้า แต่ความรักอากาเป้แบบพระเจ้าที่สมบูรณ์ครบถ้วนภายในเรา ขจัดความกลัวออกไปจนหมดสิ้น เพราะความกลัวไม่มั่นใจในความชอบธรรมของตนเอง ทำให้เกิดความคิดฟ้องผิดว่าถูกตัดสินลงโทษ ดังนั้นผู้ที่ยังกลัวอยู่ ไม่มั่นใจในความชอบธรรมของตนเอง กลัวการถูกลงโทษในวันพิพากษา คือผู้ที่ยังไม่มีความรักอากาเป้แบบพระเจ้าที่สมบูรณ์ครบถ้วนภายในเขา พระเจ้าอวยพรครับ